สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ จากช่อง Baan joojeam วันนี้ก็ จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับเพิ่งกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไป ดูนะครับ พวกน้องหมาที่บ้านนะครับ ว่ามัน ข้อดีของการเลี้ยงสุนัขก็คือแบบ เวลาเรากลับบ้านเราก็ยังรู้ว่า มันมีอะไรที่เรารอเราอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่า ตัวไหนเนี่ยนะครับ พอกลับบ้านถึงแล้วมันจะออกมารับเราตัวแรกเนี่ยครับ ผมคิดว่าสุนัขเนี่ยมันชอบวิ่งมารับเราตอนเรามาถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วนะครับตอนนี้หน้าปากซอยแบบเดียว โอ้โห มันยืนอยู่หน้าประตูแล้วนะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์โอ้เจ้ามูซาชินะครับ ยังอยู่หน้าบ้านนู่นมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับสามตัวสามหนุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยว อ่ะ มีอะไรเนี่ยเหลือมาเดี๋ยว ไปฝากมันซะหน่อยนะครับ โอเค หน้าบ้านนู่นมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับสามตัวสามหนุ่มนะครับ มีอะไร โอเค แม่มึง เฝ้าบ้านดีไหม ต้องป้องกันไว้ไม่ให้ออกเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้าง อยู่ไหมใครอยากได้ ฮะ ฮะ เอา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  เอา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 ไหม อ่ะอีกอันหนึ่งฮะ เอาคนละอันเหลือมานิดเดียวฮะ โอเคไปแล้ว ไปแล้วหมดแล้วค่อยกินข้าวเย็น อีก จบ